ผมใช้ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะ งานที่ท้าทาย สังคมที่เร่งรีบ จนวันหนึ่ง ผมอยากหามุมสงบให้ตัวเอง ผมจึงเริ่มสนใจการทำฟาร์มเกษตร
แม่ครับ
และนี่สาเหตุที่ทำให้ผมอยากทำฟาร์มเกษตรมากขึ้น
พักก่อนพักก่อน กำลังคิดถึงอยู่พอดี
ปีนี้
คิดถึงเหมือนกันครับแม่
แม่แก่ไปเยอะ ส่วนพ่อก็เหมือนกัน
เดี๋ยวไงเย็นนี้อยู่กินข้าวกับพ่อกับแม่นะ
มันน่าจะดีนะ ถ้ามีเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น มีพื้นที่ธรรมชาติ ให้พ่อแม่ได้พักผ่อน ผมเองก็อยากหากิจกรรมใหม่ๆทำบ้าง มีมุมสงบไว้ผ่อนคลายด้วย สิ่งที่ผมชอบกับสิ่งที่มีอยู่ ผมอยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการได้ดูแลกันและกัน และมีค่ามากขึ้น และแล้วผมก็ได้เจอกับ KasetInno KasetInno มีบริการนวัตกรรมการเกษตรแบบครบวงจร ผมอยากใช้ที่ดินที่เรามี มาทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ผมจึงเริ่มต้นที่การออกแบบพื้นที่ KasetInno เข้ามาสำรวจพื้นที่จริง โดยใช้องค์ความรู้การเกษตร ผสานกับเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ แล้วนำมาออกแบบตามที่ผมต้องการ และยังมีบริการรับก่อสร้างและพัฒนาฟาร์ม วางระบบเทคโนโลยีในฟาร์มต่างๆ ให้พร้อม โดยทีมงานที่มีประสบการณ์ แล้วก็ยังคอยดูแลและให้คำปรึกษาด้านการทำฟาร์มอีกด้วย โอเค ถึงเวลาที่ผมจะได้ลองลงมือทำเองบ้าง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีแทรกเตอร์เลย แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ ผมเช่าแทรกเตอร์จาก KasetInno มาแล้ว ใช้เท่าไหน จ่ายเท่านั้น ไม่ต้องดูแลเองอีกต่างหาก ง่ายซะยิ่งกว่าสอนพ่อวิดีโอคอลซะอีก
สวัสดีครับพ่อ
ป้าน้อยเพื่อนพ่อลูกเขาเห็นแกทำฟาร์มเลยฝากมาถามว่ามีรถเกี่ยวข้าวให้เช่าไหม เผื่อแกหารถไม่ได้นะลูก นะฝากดูให้แกหน่อยนะ
สบายมากครับพ่อ ถึงเราจะยังไม่มี แต่ KasetInno เขามีครับ บริการจ้างเครื่องจักรพร้อมคนขับมืออาชีพ ไม่ว่าจะแทรกเตอร์ โดรนการเกษตร หรือรถเกี่ยวนวดข้าว ทีนี้ป้าน้อยก็สบาย หายห่วงเลยครับ
แล้วที่ลงทุนไปแล้วเท่าไหร่ ค่าจ้าง ค่าปุ๋ย แล้วไอ้ต้นไหนที่มันเก็บเกี่ยววันไหนอะ อย่าลืมจดเอาไว้นะลูก
ไม่ต้องห่วงครับแม่ผมมีแอปพลิเคชันเนี่ยบริหารการจัดการฟาร์มครับช่วยเราได้สบายเลยครับเนี่ยแม่ดูนี่นะครับ
จริงเหรอ อ่า
เนี่ย
ผมจัดการเรื่องในฟาร์มง่ายๆ
กดตรงนี้
ด้วยแอปนี้ที่เหมือนเป็นผู้ช่วย
บริหารจัดการให้เราเลย
โอ้ตรงนี้เก็บตรงนี้โอ้โห
เอาไว้บันทึกรายจ่าย วางแผนบริหารจัดการงานต่างๆ
ดีจริงๆเลยลูก
ในฟาร์มได้ง่าย ๆ เลยครับ ฟาร์มของเรา
ช่วยเราได้เยอะเลยจริงๆ
ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา นี่แหละครับ เส้นทางสู่โลกเกษตรที่ผมก้าวเข้ามาทำให้ผมได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆ และมีอีกสังคมที่คอยเกื้อกูลกัน และก็ยังมี KasetInno ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยมือขวา ดูแลทั้งการเพาะปลูกพืช และการจัดการในฟาร์ม รวมถึงจัดหาคนงานมากประสบการณ์มาช่วยงาน ผมเลยไม่ต้องกังวลเรื่องการทำเกษตรอีกต่อไป ตอนนี้ฟาร์มเราเริ่มมีเครื่องจักรกลการเกษตรเพิ่มขึ้นทีละคันสองคัน คนก็เยอะขึ้น แถมมีพี่ๆน้องๆใกล้เคียง มาจองคิวงานไว้ตลอดทั้งปีเลย แต่ทุกอย่างก็จัดการได้อย่างง่ายๆ
ทำฟาร์มแบบเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะพ่อ
อืมจริงแม่
ใช่แล้วครับผมชอบมากดูอย่างเงี้ยผมลงมือทำตั้งนานแล้วแต่ยังไงทริปเนี้ยพ่อกับแม่เนี่ยต้องเดินเราผมบ้างนะครับ
ฮัลโหล อ๋อ ครับครับครับ เข้ามาเลย
ใครเหรอครับพ่อ
อ๋อ คนส่งชุดตรวจดินเนี่ยลูก เขามาส่งของให้เรา
ที่พ่อสั่งเองเลยเหรอครับ
เอาแน่นอนลูก
เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันง่ายขึ้น ขนาดพ่อผมยังสั่งอุปกรณ์การเกษตรให้มาส่งถึงบ้านได้ ใคร ๆ ก็ทำได้ครับ พืชผลของเราก็เติบโตดี ผมกับพี่น้องเกษตรกรได้รับคำแนะนำเรื่องการเพิ่มมูลค่าผลผลิต จนวันนี้มีคนเวียนมารับผลผลิตที่ฟาร์มอย่างไม่ขาดสาย และพวกเราก็ยังมีที่ขายแบบออนไลน์ด้วยนะ
สวัสดี
เฮ้ยข้าวนายอ่ะอร่อยมากเลย
ใช่ เนี่ยฉันสั่งชาสมุนไพรมาด้วยนะ หอมหอม เฮ้ย คุยกับใครอะ
เอกไงมาดิ
หนูก็สั่งมาเหมือนกันนะ
อันนี้เลยข้าวที่ผมซื้อมา
ข้าวเกษตรอินทรีย์ของเราเองอะ
ผมกินไม่หยุดเลยนะบอกเลย
ใช่ นี่ก็ชงชาไม่หยุดเลยอะ
อืม
โอ้โหชงเก่ง
เมื่อคนซื้อได้กินของดี เกษตรกรอย่างพวกเราก็มีความสุข หลังจากได้ลงมือทำจากสิ่งที่ชอบ วันนี้ผมเป็นเกษตรกรเต็มตัว ผมมีทั้งฟาร์มแบบที่ผมตั้งใจ เป็นพื้นที่พักผ่อนของครอบครัว มีผลผลิตที่ดี และยังส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆด้วย ผู้คนแถวบ้านก็เปลี่ยนไป ได้ลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มีงานทำ มีตลาดรองรับ ชีวิตของพวกเขาก็ดีขึ้นมากเลยครับ ส่วนผมก็คงจะตั้งใจ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไป ได้ทำงานที่ผมรัก ได้ดูแลครอบครัวของผม KasetInno ออกแบบโลกเกษตรเพื่อทุกความเป็นไปได้